โอเค let's go.
โยโย่ โอเค let's go โยโย่
ทีมงานบักตวน ทีมงานบักตวน ตอนนี้กำลังตอนนี้ก็มาถึงสนามแล้วนะฮะ อ่ากำลังเตรียมตัวอยู่นะฮะ ทีมงานจานตวน หลังจากไม่ได้มาประมาณเดือนครึ่ง
กูถ่ายหาคนอื่นเนี่ย
อ่าติดหอยอยู่ตอนนั้น
กลับมาแล้วเลิกกลับมาแล้ว
กลับมาแล้วกลับมาแล้วครับ
นั่นโดนใส่ผม ว่าเมื่อมือกันเถอะ
ทีมงานทีมงานทีมงานนี้มาไกลครับ
เออ
มาไกลด้วยใจรัก
รักลูกรักเมีย
อันนี้อันนี้อันนี้ทีมงานกำลังมาใหม่ยังยังจับจุดไม่ได้ เออทีนี้ทีมงานเสียนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดเบียร์ให้
ใส่
เออ
ตัวใหญ่ยังไม่เห็นตัวใหญ่
อันนี้จันตวนครับ
กินได้ปันไดวะ
เออจันตวนจันตวนบอกเจอได้ครับเจอได้
เส้นไว้
เออเจอได้เจอได้ เจอได้สนามปิ่นเกล้าจันตวนบอก
นะฮะ เออเวลาเขาใส่เกงขาสั้นแบบใส่เสื้อยืดธรรมดา
เอามานี่นี่นี่ สปอนเซอร์ให้เรา
อ่าสปอนเซอร์
แมนแมน แมน เสือพิษอัน ยังฝอยอยู่ เอาตอนได้
ได้